พรุ่งนี้ชีวิตของคุณจะมีเรื่องราวอะไรดีๆเข้ามามากกว่าวันนี้ไหมนะคะ คนที่มาดูคลิปนี้วันนี้เพิ่งไปเจอปัญหา เจอเรื่องไม่สบอารมณ์มาค่ะ ให้คุณปล่อยมันไปนะคะ มันผ่านไปแล้ว มาดูกันค่ะว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ จะดีกว่าวันนี้ไหมนะคะ ถ้าใครที่วันนี้ดีอยู่แล้วก็ขอให้พรุ่งนี้ดียิ่งกว่าวันนี้นะคะ เปิดใบเดียวเลยค่ะ ไพ่ The World ค่ะ พรุ่งนี้นะคะ ดีกว่าวันนี้แน่นอนค่ะ โลกทั้งใบเป็นของคุณนะคะ โลกจะหยิบยื่นสิ่งที่คุณปรารถนามาให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพนะคะ ชีวิตครอบครัว การแข่งขันไม่ว่าจะเป็นแข่งขันในเรื่องการเรียน การงาน หรือว่าการประกวดทั่วไป การแข่งกีฬานะคะ คุณจะได้รับชัยชนะ ได้สิ่งดีๆเข้ามามากมาย ได้เงินก้อนโตร่ำรวย เป็นเศรษฐีนะคะ และเศรษฐีนี หมดหนี้หมดสินมีเงินเก็บ เป็นกอบเป็นกำตั้งตัวได้ค่ะ ถ้าคุณคิดว่าพลังงานเหล่านี้นะคะ เข้ากับคุณได้ จูนเข้ากับคุณได้ คุณรับได้นะคะ ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายค่ะ และถ้าใครที่คุณรักคุณปรารถนาดีต่อเขา ก็แชร์กระจายไปให้เขานะคะ ถ้ากดใจกดติดตามอาจารย์ อาจารย์จะขอบพระคุณอย่างมากค่ะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในทุกวันนะคะ และตลอดไปทุกภพทุกชาติเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทุกๆคน